ได้เวลามาสนุกกับพี่อาร์มกันต่อแล้วนะครับ วันนี้มาฝึกปั้นจอนนี่กันจากจอนนี่เทสครับ ก่อนอื่นนะครับพี่อาร์มนำดินน้ำมันสีแดงเหลืองแล้วก็ขาวมาผสมกันในสัดส่วนที่ว่าแดงหนึ่งนะครับเหลืองหนึ่งแล้วก็ขาวสองนะครับออกมากลายเป็นสีเหมือนกับสีออกเนื้อเนื้อแบบนี้นะครับสีครีมครีมนะครับเอาล่ะขั้นตอนต่อไปนะครับพี่อาร์มก็จะกะขนาดนะครับแล้วก็กดนะครับลงมาแบบนี้ อาร์มจะใช้ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่ตั้งแต่ส่วนผมขึ้นไปนะครับแล้วก็นี่คือส่วนคางด้านล่างนะครับแล้วก็กดตรงนี้เล็กน้อยนะครับเพื่อเดี๋ยวจะมาเป็นส่วนของตัวหน้าตานะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมาครับพี่อาร์มก็นำสีเหลืองครับมาปั้นนะครับแล้วก็ กดดินน้ำมันนะครับลงไป แบบนี้นะครับเอาละเพราะตรงนี้เราจะประกบกับส่วนหน้านะครับที่รอเอาไว้ด้านบนนี้ก็ทำให้มันขึ้นมาสูงสักหน่อยนะครับนี่ประกบเข้าไปก่อนนะครับแบบนี้ครับป๊าบแล้วก็ ลูดเข้าไปครับให้เป็นเหมือนกับส่วนของทรงผมนะครับ นี่ดึงลงมาด้านนี้เลยนะครับ เอาละเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของสามมิตินะครับ โอเคจากนั้นขั้นตอนต่อมาครับด้านบนนี้ทรงผมทำอย่างไรกันดีเราก็ใช้กรรไกรนะครับตัดเข้าไป นะครับพี่อาร์มก็ลองตัดลงไปดูแบบนี้เอาละแล้วเราก็ ลองจัดนะครับทรงให้กลายเป็นกันกับ ในการ์ตูนครับค่อยๆลองทำดูนะครับชี้มาด้านหน้าบ้าง ด้านหลังกันบ้างนะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับพี่อาร์มก็จะทำในส่วนของตัวตาแล้วก็ส่วนของปากเข้าไปเพิ่มเติมนะครับส่วนตาก็ใช้นะครับก้อนกลมๆสีขาวกดนะครับแบบนี้แล้วก็ตามด้วยสีฟ้าปั้นก้อนกลมๆแล้วกดลงไปแทนส่วนของตานะครับทำแบบนี้สองอันเลย จากนั้นตามมาด้วยส่วนของคิ้วนะครับสีดำเลยกดลงไปนะครับ เป็นเส้นแบบนี้ ที่จมูกครับจมูกพี่อาร์มปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆนะครับแล้วก็ ลองกดลงไปดูครับแบบนี้ นี่ ส่วนปากนะครับพี่อาร์มก็จะใช้เป็นลักษณะของตัวกระดาษร้อยปอนด์นะครับที่เราไม่ใช้แล้วครับนี่พี่อาร์มจะนำมางอแบบนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปแทนส่วนปากครับแบบนี้ถ้าใครอยากให้ปากเนี่ยเขายิ้มลงมานะครับเราก็มาด้านล่างเห็นไหมครับแล้วก็ ตกแต่งเพิ่มเติมไปด้านข้างครับดินน้ำมันก้อนกลมๆแปะเข้าไปแทนส่วนของหูนะครับจากนั้นก็มาทำในส่วนของตัวเสื้อผ้ากันต่อนะครับวิธีการก็พี่อาร์มใช้สีดำแทนส่วนของตัวนะครับปั้นเป็นลักษณะของทรงกระบอกนะครับแล้วก็นำมากดแบบนี้จากนั้นก็นำมาประกบเข้าไปกับส่วนของหัวครับแล้วก็แน่นอนว่าตามมาด้วยส่วนของตัวแขนนะครับพี่อาร์มก็จะนำครับดินน้ำมันสีดำมาแบบนี้กดเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมครับมาต่อกับส่วนของแขนครับนี่ที่พี่อาร์มทำไว้เรียบร้อยครับ เป็นเส้นยาาวๆ จากนั้นถ้าใครบอกว่าที่ปลายแขนด้านหนึ่งเนี่ยจะมีนาฬิกาครับเราก็ใส่ให้ได้เลยนะครับแบบนี้นี่เป็นนาฬิกานะครับแล้วก็ที่นิ้วมือเนี่ยเราก็ใช้คัตเตอร์กระดาษของเรากดลงไปแบบนี้ แค่นี้ก็ได้นิ้วโป้งขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ คะแนน อ่าแล้วก็นิ้วอื่นๆเราก็กดไปเลย แบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็นำมาประกบลงไปนะครับ ที่ส่วนของตัว เสื้อของเรานะครับฟ้าบนี่ได้เป็นแบบนี้แล้วทำแบบนี้สองด้านเลยครับ จากนั้นนะครับตามมาด้วยส่วนของตัวกางเกงครับพี่อาร์มก็ใช้สีเขียวนะครับแบบนี้นะครับจากนั้นก็นำมาตัดด้วยคัตเตอร์กระดาษของพี่อาร์มนะครับลงไปแบบนี้นะครับเพื่อแยกออกเป็นสองส่วนเป็นส่วนของขากางเกงนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็กดอีกครั้งหนึ่งให้มันดูเหมือนจริงมากขึ้นแบบนี้นะครับตามมาด้วยสีดำครับที่พี่อาร์มปั้นเอาไว้นะครับ กดให้เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็นำมาประกบลงไปแทนส่วนของรองเท้าแบบนี้ครับทำแบบนี้สองชิ้นได้เป็นรองเท้าแล้วนะครับตกแต่งให้สวยงามครับพร้อมกับนำมาประกบร่วมกันกับส่วนตัว แบบนี้ครับแล้วก็ตามด้วยส่วนหัวลงไปนี่เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับจอนนี่ มาดูสิครับว่าจอนนี่ของพี่อาร์มนี้โอ้โหยืนได้ด้วยแล้วก็ bye bye ได้ด้วยครับแต่ว่าอย่าเพิ่งแกะดีกว่านะครับตั้งไว้ก่อนนะฮะส่วนตอนนี้ได้เวลาไปสนุกกันต่อกับการ์ตูนเรื่องต่อไปที่ True Spark แห่งนี้กับพี่อาร์มครับ